แอนวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Tiger นี่เป็นเจ้า tiger เจ้าเสือนั่นเอง ดู หัวเข้ามาแล้ว เป็นเจ้า tiger จ้า อืมมาแล้วครับ อืม เอ้ย อย่างเฟี้ยวนะครับเพื่อนๆดูสิ มีเพลงด้วย เล่นฮูลาฮูป เอาตัวอื่นมาเปิดด้วย pikachu อันนี้ไก่แม่ไก่ chicken chicken ไก่ มีโยกคอด้วย อันนี้ก็คือ frog กบ Calf ปู
ทำไม
Triceratops
เพราะว่าร้อน
Dinosaur ต้นถอยนะครับต้นถอย นี่ตัวนี้ผมชอบมาก ต้นถอยเหมือนกัน โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย